สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ มิว เอ็กซ์
กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะกับช่วง On the Tee และ On the Green นั่นเองค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเทคนิคดีๆ รออยู่เพียบเลยนะคะถามโปรเบนดีกว่าว่าวันนี้
ครับ
On the Tee และ On the Green เนี่ยเป็นของใครและชื่อตอนว่าอะไรคะ
On the Tee ของผมเอง
อ่าชื่อตอนยังไงโปรเบนบอกให้ชื่นใจหน่อยขอแบบเคลียร์ๆสักครั้งหนึ่งชื่อว่า
G D T D
เออเคลียร์อีกแล้ว <laughs> เคลียร์ตลอดอะไรยังไงก็ไม่รู้ ตลอดเวลามันต้องมีรหัสลับนู่นนี่นั่นเอาว่าเดี๋ยวรอไขทีเดียวแล้วสำหรับ
นะ ครับ
On the Green ล่ะคะ
ได้ On the Green เป็นของโปรแจ๊บ
อ่าชื่อตอนว่าอะไรคะ
นะครับ ทำไมไม่หมุน part สาม
อืมอ่ะอันนี้เป็น part ต่อเนื่องมานั่นเองนะคะเอาเป็นว่าหลายๆคนเริ่มงงแล้ว
ใช่ครับ
part ต่อเนื่องยังไม่งงเท่าไหร่แต่งงของโปรเบนเนี่ยแหละเอาว่าไปดูเทคนิคดีๆนะคะสำหรับช่วง On the Tee และ On the Green กันค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟออสตานะครับอยู่กับโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองครับผม สวัสดีครับโปรเบนวันนี้เราอยู่ที่สนามไดโปรเบนต้องมี drill มาฝากแน่นอน
ถูกต้องครับ
ขอชื่อตอนก่อนเลย
G D T D
จี ดี ที ดี โอ้โหหรูอีกแล้วอะอะไรครับ
ใช่ มาอีกแล้ว
เป็น
Golf Down Swing Transition Drill
Golf Downswing Transition Drill
ใช่
ต้องเป็นเรื่องของจังหวะเปลี่ยนระหว่าง Back Swing ไป Down Swing แน่นอน
ถูกต้องครับ
เป็นยังไงครับโปรเบน
คือส่วนใหญ่เวลาที่คนที่ back swing ขึ้นมาเนี่ยถ้านักกอล์ฟที่ดีหน่อย
ครับผม
back swing ขึ้นมาเสร็จปุ๊บน้ำหนักจะถ่ายมาขาขวาโดยอัตโนมัติ
อ่าคือถ่ายน้ำหนักถูกต้องครับผม
ถูกแต่ตอนตีลงเนี่ยไม่ถ่ายกลับ
อ่าน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา
ถ่ายเท้าขวาตลอด เพราะฉะนั้นอาการที่เกิดก็คือมีได้ทั้งหลังลูกกับ top ลูก
ครับผมครับผม
อีกอันหนึ่งก็คือคนที่ขึ้นเสร็จแล้วน้ำหนักทิ้งไว้ขาซ้ายเลยเป็น reverse pivot
อ่า reverse
ก็คือการที่แกนล้มมาทางด้านเป้าหมาย
ครับผม
ขึ้นเสร็จแล้วน้ำหนักอยู่ซ้ายแล้วก็ตีต่อ
อ่า
อันนั้นก็คือเกิดอาการได้ โอ้โห out in
คือ ไม่ถ่ายน้ำหนักเลย
ไม่ถ่ายเลย น้ำหนักอยู่ซ้ายตลอด
ครับ ครับผม
พอเกิดอาการได้คือ out to in ก็ได้ chicken wing ก็ได้ เกิดไปได้หลายหลายปัญหามาก
ถือว่าเป็นสองขั้วที่แตกต่างกันมากเลยนะเป็นอาการผิดพลาดที่พบกันบ่อยแต่ว่าคนละแนวเลยครับโปรเบนมีวิธีแก้ยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ วิธีแก้คือว่าให้ใช้วิธีเปลี่ยนจาก back swing มา down swing
แป๊บนึงนะวิธีแก้วิธีเดียวเหรอ
วิธีวิธีแก้วิธีเดียว สามารถแก้ได้ทั้งสอง drill
แก้ได้ทั้งสองขั้วเลยครับ
ไอ้ drill เดียวเนี่ยแก้ได้ทั้งสองขั้ว
ยังไงครับโปรเบน
ตอนแรกก่อนให้ยืนขาชิดกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ยืนอยู่เหมือนปกติย่อเข่าด้วยนะครับ แต่แล้วตอนที่เรา back swing เนี่ยให้เรานำไม้ไปข้างหน้าก่อน
ครับผม
ทางนี้ก่อนให้ไม้ขนานพื้นก่อนนะ
ครับ ครับผม
ตอนที่ทุ่นพอไม้มาถึงผ่านประมาณต้นขาต้นขา ให้คุณก้าวขาซ้ายไป
อ่า
แล้วก็ขึ้นขึ้นไม้ขึ้นปกติ
ครับ
เสร็จแล้วให้ตีลงถ่ายน้ำหนักไปขาซ้าย
อ๋อ
ทำอีกทีนึงนะสมมติอย่างนี้ใช่ไหมครับขึ้นเสร็จปุ๊บทำต่อเนื่อง
ครับ
ปุ๊บ
คือทำจังหวะไหลลื่นไปเลย
โอ้
อ่าคือจำง่ายๆก็คือ ยืนขาชิดก่อน
ยิงขาชิดก่อน
อ่า แล้วก็
การที่ให้ไม้ไปข้างหน้าเพื่อให้มีโมเมนตัมของหัวไม้
ครับผม
เวลาที่ backswing ขึ้นปุ๊บแล้วก้าวขาซ้ายไปน้ำหนักจะอยู่ขาขวาโดยอัตโนมัติไม่มีใครก้าวแล้วเป็นอย่างนี้ถูกไหม
เออ ใช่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 ถ้าทำแบบนี้น้ำหนักจะถ่ายมาขวา
เป็นไปไม่ได้ ถูกเพราะเราเพราะเราบันเหวี่ยงไม้ขึ้นทางนี้ไง
ครับผม
เลยบังคับให้ขาก้าวเท้าไปเฉย
อ่า อันนี้ก็รักษาอาการคนที่แกนล้มได้
ๆใช่ครับแกรักษาคนที่ล้มไปทางนี้
ครับผม ครับ
ถ้าคนที่ขึ้นเสร็จแล้วไม่ไปก็คือก้าวเสร็จปุ๊บให้ถ่ายน้ำหนักไปขาซ้าย
คือจังหวะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่ถ่ายมาก็ในจังหวะก้าวเนี่ยก็ช่วยให้เราถ่ายน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือน
ถูกต้องครับ
drill เดียวที่สามารถรักษาได้ทั้งสองโรคเลย
ใช่ครับ
หรือว่าผมว่าถ้าคนไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ว่าลองทำผมว่ามันก็จะได้
ได้
feeling นะโปรเบน
ได้ feeling ของการ flow ของร่างกายโดยการหมุน
ที่ถูกต้อง
ใช่แล้วก็ถ่ายน้ำหนักจากซ้ายไปขวาและขวาไปซ้าย
ที่ถูกต้อง อ่าอันนี้เราก็ทำไหลลื่นไปเรื่อยๆใช่ไหมโปรเบน
ได้ครับทำคือทำไปเรื่อยๆลองสวิงเสร็จแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ลองตีไปเรื่อยๆสักสิบทีก็ได้ครับ
ครับผม
ท่านจะรู้สึกเลยว่าการ flow ของร่างกายมันเกิดขึ้นเยอะกว่า
อ่าถือว่าเป็น drill ที่น่าสนใจมาก แล้วผมว่าใช้งานได้ดีแน่นอน ผมว่าในสนามออกรอบยังทำได้เลย
ได้ ได้เราไปซ้อมก่อนออกรอบแล้วก็ยืนตีไม่มีใครรู้หรอก
อ่า ใช่ เพราะว่ามันเป็นมัน
ก็เราซ้อมเหมือนซ้อมสวิงอ่ะ
ใช่ มันไม่ใช่ drill ที่มาแก้ไขปัญหาอะไรมากมาย มันเป็น drill ที่ทำให้สวิง flow ขึ้น
ใช่ครับถูกต้องครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรเบนมากครับ เป็น drill ที่น่าสนใจมากทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ได้
On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟ All Star นะครับ อยู่กับโปรแจ๊บตีรัตน์สูตบุตรครับผม
ครับ
วันนี้ในช่วงนี้เนี่ยโปรแจ๊บมีอะไรมาฝากกันบ้างครับ
เหมือนเดิมโอเคนะ วงสวิงทุกคนเนี่ยเป็นที่เข้าใจว่าวงกอล์ฟเนี่ยมันต้องมีการหมุนตัวนะต้องมีการหมุนไหล่หมุนตัวอะไรก็แล้วแต่ต้องต้องหมุนอ่ะอ่า
ครับ อืม ครับผม
แต่ว่าบางคนก็ยังหมุนไม่ได้นะ
ทำไมไม่หมุน part ที่สามนั่นเอง
part ที่สามนะ part สอง part แรกเนี่ยเราให้ชื่อ part นั้นว่าลูกกอล์ฟเล่นซ่อนแอบ
ครับผม
นะเพราะหมุนแล้วลูกกอล์ฟมันหาย
ลูกกอล์ฟหาย
อ่าลูกกอล์ฟมันมันเลือนลางมันทำให้ตีไม่โดนนะแต่
อืม
part สองเนี่ยทำไมไม่หมุนเนี่ยมันมีชื่อว่าก็ร่างกายมันไม่อำนวย
อ่า
นะคือกรณีนี้คือคนที่ไม่หมุนในกรณีนี้คือมีปัญหาเรื่องความยืดหยุ่นนะไม่ว่าคุณ
คือมันหมุนไม่ได้จริงๆอ่าครับผม
มันหมุนไม่ได้อะมันหมุนไม่ได้อะมันมันมันแข็งอ่ะ
มันหมุนไม่ได้ คือเราเรารู้แล้วแหละแต่เราหมุนไม่ได้
อ่า
แต่ว่าในสอง
อ่าใช่
part แรกเนี่ยหมุนได้ แต่ว่าหมุนผิด
อ่าหมุนผิดก็เลยทำให้ลูกลูกมันหายอ่า
ครับผมแต่อันนี้เราหมุนไม่ได้จริงๆ
อันนี้หมุนไม่ได้จริงๆนะ
โอเค
ก็มีเรียกว่ามีข้อคิดแล้วกันจะบอกว่าดิวก็ไม่เชิงนักนะมีข้อคิดมาฝากนะสำหรับทำให้นักกอล์ฟเหล่านี้เนี่ยนะสามารถที่จะ
ครับผม หมุนได้ง่ายขึ้น
พอที่จะหมุนได้บ้าง
ครับผม
นะ
อืม
เคยเห็นไหมคำสอนของ Modern Swing
ครับผม
ตำราวงสวิงแบบไทเกอร์วงสวิงแบบอดัมสกอต
อ่า
ที่กอล์ฟต้องสร้างเกลียวนะ
ใช่ ขึงช่วงล่างเยอะ
อ่า ไหล่หมุนเลยไหล่หมุนไม่ต้องมากหมุนพอควรแต่ว่า
อา
เข่ากับเอวต้องนิ่งต้องไม่หมุนตามต้องเกิดส่วนต่าง
อาใช่
นะ
คือล็อกช่วงล่างหมุนช่วงบน ที่เราได้ยินกันมา
อ่า ใช้ได้นะ
ครับผม
สำหรับคนที่รูปร่างอำนวยนะมี
มีความยืดหยุ่นพอ
มีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงพอ
ครับ
แต่สำหรับนักกอล์ฟที่ตัวใหญ่ตัวแข็งเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราไปตั้งใจโฟกัสที่ล็อกช่วงล่างล็อกเอวไม่ให้หมุนตอนตามไหล่มาเนี่ย
ครับ
บางครั้งไปมาไหล่มันไม่มาด้วย
อา ถูกต้อง
นะหมุนไม่ได้ไงกลายเป็นยกแขนตีอย่างเดียว
อา
นะข้อแรกเพราะนั้นนักกอล์ฟเหล่านี้ที่มีปัญหาเรื่องความยืดหยุ่นเนี่ยลืมซะ
ครับผม
คุณลืมวงของไทเกอร์คุณลืมความหล่อความวงสวยๆของอดัมสกอตไป
อา ลืมเลยนะ
นะ ลืมไปเลยคุณไปเอาวงสวิงแบบฟิลแมกเกอร์สันนะ
ครับ Cabela
นะเหล่านี้เนี่ยเขาเขาหมุนไหล่แต่เขาปล่อยให้ช่วงล่างเขาขยับตามมาบ้าง
อาคือไม่ได้
นะครับดู
fix เหมือนพวกไทเกอร์นะคือคือด้วยความที่ตัวเขาใหญ่
อ่าไม่ได้ fix อ่าด้วยความตัวเขาใหญ่
อา เขาก็เลยทำหมุนสบาย ๆได้
หมุนแบบสบายๆนะเป็นสไตล์นี้มากกว่า
ครับ อืม
แบบนั้นนะฮะข้อแรกคือปล่อยให้ช่วงล่างฟรีขึ้นนะปล่อยให้สะโพกหมุนตามไหล่มาปล่อยให้ขามีการขยับได้บ้างเนี่ย
อืม
จะทำให้เราหมุนง่ายขึ้น
คือยังไม่ต้องไป ถ้าคนที่หมุนไม่ได้จริง ๆ ก็อย่าเพิ่งไปยึดติดวงสวิงที่เป็น
ยึดติดอ่าเอา
Modern มาก
ใช่เอาไว้เกิดคุณลดน้ำหนักมาความยืดหยุ่นมากขึ้นเราค่อยว่ากันใหม่อ่า
มากขึ้น โอเค อา
ข้อแรกนะ
ครับผม
อันที่สองก็คือพอปล่อยช่วงล่างฟรีแล้วปรากฏว่ายังหมุนได้ไม่ดีพอเนี่ยนะแล้วก็มี
ครับ
trick ง่ายๆนะโปรเชนนะเวลายืนเซตเนี่ยเท้าหลังเรานะ
ครับผม
ให้เปิดชี้ไปด้านหลังมากขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศาแค่นี้เองนะพอเปิดเท้าหลังฟรีไปเนี่ยนะมันจะคลายความตึงที่เข่าจนถึงสะโพกมา
อ๋อ อา อืม
เราจะรู้สึกเลยว่าเราหมุน
ได้มากขึ้น
ได้ง่ายขึ้นเลย
อืม เป็นอัตโนมัติเลย
เปิดเท้านิดเดียวนะเปิดเท้านิดเดียวปั๊บเนี่ยปั๊บไปเลยนะคราวนี้เรารู้สึกว่าเราหมุนได้ง่ายขึ้น
ครับผม อืม อา
นะข้อที่สอง
ครับผม
ข้อที่สามสำหรับคนที่กรณีที่ตัวแข็งจัดนะคือมันโอ้โห
คือถ้าทำ ถ้า สอง ข้อแรกเนี่ยยังไม่ได้
ยังไม่ได้อะนะ
เปิดแล้วก็ยังไม่ได้โปรจ๊าบมียาเม็ดสุดท้าย
ยังไม่ได้นะ งานไม่สุดท้ายโปรเทนจำร็อกโก้เบเดียได้ไหม
จำได้ครับ
ร็อกโก้ที่เคยไปดวล ยู เอส Open Playoff กับไทเกอร์
โอ้โฮ เมื่อก่อนเก่งมากคนนี้
เก่งมากแต่ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บหลังใช่ไหม
ครับ ครับผมใช่ๆ
เขาเจ็บหลังปั๊บเขาหมุนไม่ได้เหมือนกันนี่ขนาดตัวโปรนะ
ๆ ๆ เออ วงเขาจะไม่ค่อยหมุนมาก
นะ ไม่ค่อยหมุนมากร็อกโก้แก้อาการบาดเจ็บหลังที่เขาเรื้อรังอ่ะทำให้วงสวิงเขาหมุนได้ง่ายขึ้นนะเขายืนเปิดยืนปิดนิดนึงชักเท้าขวาไปข้างหลังเลยสังเกตดูร็อกโก้เนี่ยจะยืนเหมือนยืนปิดนิดๆนะชักเท้าขวาไปข้างหลังจริงไม่ได้ปิดนะฮะไหล่ไหล่เรา
ครับผม อ๋อ ครับผม
square เหมือนเดิมแต่ขายืนชักเท้าขวาไปข้างหลังเนี่ยพอชักเท้าขวาไปข้างหลังเสร็จปั๊บเนี่ยหมุนง่ายขึ้นเยอะเลย
อ๋อทีนี้หมุนง่ายเลย
หมุนง่ายเลยนะแต่กรณีนี้ก็ต้องยอมรับว่า
อา
flight ball มันจะออกเป็นแบบดอๆมากหน่อยเพราะว่าเพราะว่าการยืนอย่างเงี้ยแนวการสวิงมันจะเป็นไปทาง
อาใช่ มันจะทำให้
inside out นะก็เหมือนร็อกโก้นะร็อกโก้ก็ดอ
อืม ครับผม
แต่อย่างน้อยมีพลังนะ
อาก็คือเป็นเม็ดสุดท้ายเอาดึงมายังไงก็หมุนได้แน่นอน
นะ สุดท้ายละ อ่าใช่เนี่ยสามเม็ดนี้นะผมเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่
โอ้โฮ ครับผม
นะสำหรับคนที่ตัวแข็งกลางๆตัวแข็งจัดหรือว่าตัวแข็งแบบมากหรือมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บหลังเนี่ย
อืม
ลอง เม็ดใดเม็ดหนึ่งหรือว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยน่าจะหายครับ
ได้ครับก็ถือว่าเป็นคำตอบของทำไมไม่หมุนและคำนี้จะหายไป
ครับ อ่า
จากสนามไดของท่าน
จากสนามไดของท่านนะ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณผู้จ้ามากครับกับซีรีส์ดีๆทำไมไม่หมุนทั้งสามตอนนี้นะครับทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ยินดีครับผม ครับ ครับผมครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
ครับ
อืมเป็นยังไงล่ะไหนขอเคลียร์เคลียร์อีกครั้งหนึ่งซิตัวย่อแต่ละตัวมันหมายถึงอะไรนะคะโปรเบน
คือ G D T D ย่อมาจาก Golf Down Downswing Transition Drill
ค่ะ อ่าแปลเป็นไทยค่ะ
ครับ คือการที่
<laughs>
<laughs> คือการถ่ายน้ำหนักให้ถูกต้องระหว่างเปลี่ยนจาก
ค่ะ
back swing ไป down swing นั่นเอง
อ๋ออ่ามีเทคนิคง่ายๆยังไงบ้างคะ
นะครับ ใช่คือเวลาถ้าขึ้นไป back swing แล้วเนี่ยน้ำหนักท่านไม่ถ่ายคืออยู่เท้าซ้ายตลอด
ค่ะ ค่ะ
drill นี้สามารถที่จะช่วยท่านได้
อ่า
นะครับ อีกอันนึงก็คือ คือท่าน back swing ไปแล้วน้ำหนักถ่ายไปเท้าขวา แต่ down swing ไม่ถ่ายกลับมาเท้าซ้าย
ค่ะ อืม
แบบฝึกหัดนี้ช่วยท่านได้เช่นกัน
อ่าอันนี้ก็เอาไปลองฝึกดูแล้วกันนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
On the Green นะคะโปรแจ๊บได้ฝากเอาไว้เป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับช่วงนี้
ใช่ครับ อันนี้คือพูดถึงคนที่ไม่สามารถหมุนได้จริง
ค่ะ
ๆ
ใช่ร่างกายหมุนไม่ได้จริงอย่างเช่นพวกคนที่มีน้ำหนักตัวมากหรือว่าคนที่อ้วนมากจริงๆบางทีมันหมุนไม่ได้แหละมันติดด้วยสรีระร่างกายนะคะก็มีวิธีการแก้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ หรือบางคน ใช่หรือบางคนอาจจะบาดเจ็บไม่สามารถใช้หลังในการหมุนได้
ค่ะ อ๋อ อ่าอ่าอ่าค่ะ
นะครับอันนี้คือมีวิธีแก้ของโปรแจ๊บมาฝาก
ใช่แล้วค่ะก็ลองดูนะคะวิธีแก้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นลืมเรื่องการขืนช่วงล่างแบบตำรา modern ไปก่อนแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ให้เปิดเท้าขวาประมาณสี่สิบห้าองศารวมไปถึงชักเท้าขวาลงมาก่อนแล้วก็ตีเล็กน้อยนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับคืออาจจะมุดนึกถึง downswing ของวงโบราณโบราณก็ได้ครับคือเวลาขึ้นก็หมุนเอวไปด้วย
ค่ะ
ยกเท้าซ้ายแล้วก็ลงอะไรเงี้ย
อื ม
คือโปรแจ๊บเขาพูดมาก่อนแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้จะช่วยได้แน่นอน
ก็ลองดูอันนี้ลองดูแล้วกันนะคะมีประโยชน์แน่นอนทั้ง
ครับ
on the tee และ on the green นะคะเป็นว่าลองไปฝึกดูแล้วกันแต่เรื่องดีๆยังมีอยู่แน่นอนสำหรับช่วงหน้าเพราะฉะนั้นห้ามลุกหนีไปไหนนะคะ